รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเจอกันกับผมอั๋นภูนาถคุณพลินครับและรายการสวยสุดสยามครับรายการที่จะทำให้คุณสวยหล่อดูดีได้อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองอยากปรับโฉมตัวเองตั้งแต่หัวจรดเท้าได้ดังใจอย่างน่าตื่นตะลึงครับวันนี้จะมีใครเข้าตาโดนใจขนาดไหนติดตามกันเลยครับกับสวยสุดสยามครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนาย Phann sakk ค่ะ ชื่อเล่นชื่อฟ้า อายุ ยี่สิบสี่ ปี เป็นคนกัมพูชาค่ะ หมายเลข ศูนย์เจ็ดเก้า ปัจจุบันนี้ทำงานอยู่ที่จังหวัดชลบุรี เป็นลูกจ้างของบริษัทเอกชนค่ะ
อ๋อ
น้องฟ้านะคะ วันนี้เป็นยังไงตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากค่ะ
โอ้โหแล้วก็เราเตรียมพร้อมอะไรมาบ้างคะ
ก็วันนี้ก็เตรียมพร้อมมาประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปไหน
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ขึ้นอยู่กับ คำถามคณะกรรมการว่าคำถามมันจะ ทำให้เราตื่นเต้นมากน้อยแค่ไหน เราจะตอบได้ดีแค่ไหนอะค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนแปลงนี่เราอยากเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างคะ
คืออยากเปลี่ยนแปลงให้ตัวเองดูดีขึ้น มีใบหน้าที่สวยงาม คือเราเป็นคนที่จมูก จมูกแบบโครงจมูกใหญ่แล้วก็ปีกจมูกบานด้วยค่ะ เพื่อนๆชอบแซวว่าจมูกใหญ่จมูกสิงโต เพราะมันแบนเหมือนกับสิงโต
แล้วจะใช้ประโยชน์กับการเปลี่ยนแปลงยังไงอะคะ
คือว่าถ้าตัวเองได้เปลี่ยนแปลงกับโครงการนี้แล้วคิดว่าอยากมีโอกาสเข้ารวมในวงการบันเทิงค่ะ
อ๋อ
อืมตอนนี้ทำงานเกี่ยวกับทางด้านไหนนะคะ
เกี่ยวกับ พวกที่มันเป็นลานตู้คอนเทนเนอร์ค่ะ ก็เป็นช่างทาสี
อืม
อืม
เป็นเพราะว่าเราโดนคน รอบข้างล้อ
คือว่าเราเป็นคนงานแล้วก็แบบมีคนที่รู้จักชอบแซวชอบอะไรเงี้ยทำให้เรารู้สึกแบบไม่ไม่มั่นใจในตัวเอง
อืม อืม
อืม
ค่ะ ก็จะมีคนแบบมาล้อมาว่าอะไรอย่างเงี้ย คือตอนแรกเราก็ไม่เขียนภาษาไทยไม่ค่อยเก่ง เราเขียนไปก็ผิดไปบ้าง แล้วเขารู้ว่าเราเป็นคนกัมพูชา เขาก็มาด่ามาว่าเราว่าเป็นคนกัมพูชามาเขียนภาษาไทยผิดผิดถูกถูกแบบนี้ทำให้ชาติไทยเสียหายอะไรประมาณนี้ ก็วันนี้ก็จะนำท่ารำของรำวงของกัมพูชา แล้วก็จะมีร้องเพลงประกอบไปด้วยค่ะ
โอเคค่ะชอบมาก
โอเคค่ะเชิญเลย
วันนี้หนูทำดีที่สุดแล้ว ถึงจะตกรอบหรือว่าเข้ารอบหนูเองก็ดีใจ เพราะว่าหนูเดินทางมาไกลมาก ตั้งแต่สมัครประกวดแรกๆมาถึงรอบนี้หนูก็ถือว่าหนูได้ประสบการณ์มาเยอะเหมือนกันกับโครงการนี้ ก็อยากให้ท่านคณะกรรมการช่วยพิจารณาด้วยค่ะ
โอเคค่ะ โอเคค่ะ ยังไงก็แล้วแต่ค่ะฮะ
อ๋อวิธีการรำเขาก็คล้ายๆของคนไทยเนาะ
<laughs> คล้ายๆไทยนะคะ
คล้ายๆไทย
คล้ายๆไทย
ใช่ใช่
ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ไม่ว่าจะเข้ารอบหรือเปล่านะคะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
สู้ๆค่ะ
ค่ะ
ค่
ขอบคุณค่ะ
อย่าหยุดความฝันที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองอะ
ะ
ต้องขอบคุณพ่อแม่ที่คอยสนับสนุน ให้หนูได้เดินเดินทางมาได้ถึงตรงนี้ เพราะว่าถ้าไม่มีพ่อแม่สนับสนุนทุกอย่างที่หนูเข้ามาสมัครในโครงการนี้พ่อแม่สนับสนุนมาโดยตลอด ถ้าไม่มีพวกท่าน ไม่มีพวกท่านคอยให้กำลังใจหนูก็ไม่สามารถสู้ได้มาถึงขนาดนี้
อ่าเรื่องของ